ขอ
มั่นใจ
สมาธิให้เนียเว้ย
มั่นใจ
ถ้าถ้ารู้สึก รู้สึกคิดถึงใครก็เรียกชื่อได้
ผมขอสมาธิให้เนี่ยนะทุกคน
ครับ
คิดถึงพีเตอร์
สู้ๆนะครับ
โอ้โหกูไม่คิดถึงละ
จุ๊บมั่วให้กำลังใจ
<laughs> ไหวเนี่ยไหวเพื่อน
มาขอ กูจำจุดเกิดบางทีไม่ค่อยได้ เกิดบนมันเกิดค่อนบนมันจะเกิดล่าง กูกลัวมันเกิด เกิดอย่างนี้มันเกิดบน โอ้แล้วเครื่องล็อกไอ้สัตว์อุบาท
พอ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  สวย มีโอกาสแทงหลังนะ
อืม
สวย สวยงาม ไม่ได้เลือกที่จะไปบุอ้าวสวยเอา
ไม่เล่นบนด้วย ไปไปไป
โทษโทษ
บาลานซ์เหรอ
โอ้โห
สวยน้องเบ็ด
โอ้โห
จบ
โอ้โห
เบ็ดจบ
ไกลจัด
ภูทร
ระวังไปฉาย
ภูทรจัด
เบ็ดจบไม่มันโดนเวลาช็อตออกเฟดอะ
ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่ balance ไอ้ร้านบาลาน
เอาเอาในสุดเอาในสุดเอาในสุดโฟกัส
โทรไอ้นี่ถือเครื่องปั่นไฟน่าจะเป็นตัวปั่นไฟเว้ย
ไปล่างกลางไปเลยไปเลยไปเลยล่างกลางเฟดไปครึ่งหลอดเฟดไปเลยเฟดไปเลยล่างกลาง
ร่างกลางล็อกเมื่อกี้ เมื่อกี้ร่างกลางล็อก
นั่นแหละ ไปสักครึ่งหลอดอ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคมีมีมีนกบินนกบินนกบินเมื่อกี้นกขึ้นล่างกลางอ่ะ
ได้ครึ่งหลอดนะ
ป๊อปแล้วกลับ ป๊อปแล้วเฟดกลับเลย เฟดกลับ
อืมไปช่วย
ต้องบล็อกนะ
จุ่ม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  บล็อกไว้
สวยบล็อก
บัน balance อะ สวยงาม
สวย
รอเลยนะ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย balance ไม่น่ามีหรอกตัวปั่นตัวปั่น
ไม่มีไม่มีไม่มีตัวปั่นตัวปั่น
สวย Skibidi โดบโดบเยฟเยฟโดบโดบไปสายล่างเนี่ยเฟด ออกเลย เหมือนเดิมไปหมดหลอดได้ช็อตนี้ ไม่ต้องหมดไม่ต้องหมดไปไปพอพอพอ
ไม่เหนื่อย เฮ้ยต่อแล้ว
ที่เดิมรถแตก
ต้องกลุกอ่ะ ก่อน
เฮ้ยสองคน
ไม่ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ฟรีแล้วกูว่าฟรีแล้ว
น่าจะสองคน
ปีแล้วได้เครื่องอ่ะมันไม่ได้ปั่นอ่ะ
อ้าว
ขอแล้วนะ
ตีนอนไว้นะตีนอนไว้
ตีนอนไปนะเออ
รอไปนอน
กลับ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 
เอสต้องไปช่วยถ้าอยากช่วย
มีสิทธิ์ฟอร์
ไปเฟดลง
บล็อกเหมือนเดิม
โหเฮียพลาดเออ
ไม่เป็นไร
ตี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 
ไม่ต้องตีก็ได้ไม่ต้องตีก็ได้ไม่ต้องตีก็ได้
เดี๋ยวโดนฟอร์เว้ย
เออ
เดี๋ยวโดนฟอร์ไม่ใช่อะไรหรอก
เออว่ะ ลุกชุบ หัว
อุ้มอุ้มยิงเยอะฝั่งนี้
สวย
ล่าสุดอยู่ตรงนั้นแหละไม่แตะ
ไปขวาล่างเลย
นู่นหลังหิน
เออ
จบแล้วอย่างนี้ไม่มีอะไรแล้ว
ออกจากเกมไวเลยโอลิมปัส
ปล่อยมึงเล่นแล้วนะ
เออ
มีอะไรแล้ว ป๊อปปอดป๊อปก่อน ไม่รีบไม่รีบปล่อยมัน
อ๋อเหี้ยสวย
ตอนตอนได้มีดิ้นฮุกปะ
เออแขวนแขวนไว้เถอะ
เออ
อ๋อไอ้เฮียเอสป่ะ
อันนี้น่าจะไลท์
ไอ้นี่แทงหลังกูมั่นใจ
แทงเออไอตัวเนี้ยอาจจะแทงหลัง
ไลท์ เออ
เล่นแหลม
น่าโดด โดดไม้โดดไม้แล้วก็ไอ้นี่
อืม
พับสวน
พับพับวัดใจ
เออ โอ้สมาได้ใจกูดู
สวย
โดดเบากลับ
โดดกลับ
อยู่อยู่อยู่นิ่งที่เดิมอยู่นิ่งที่เดิม
ย่อย่ออยู่ย่ออยู่ย่ออยู่โอ้กูพลาด
เออ
กูว่าเงียบให้มันดีกว่า
อืม
ว่า
ฉีก
ใจเย็น
อืม โอ้ยเชี่ย
ใจเย็นใจเย็น
เออ กดตีไม่ออก
ต้องได้แล้วนะ
อืม
วะ
สวย
ล่าง
เครื่องโซนล่าง
โอ้ยจุ่มว่ะ
สายล่าง
โอ้ยแต่ สองคนเลยปะเมื่อกี้ ตัวคนเดียววะ
ไม่ชัวร์ว่ะ
คนเดียว
ทืบไม้ทืบอะไรไปก่อนชิวๆ เดินไปดูขวาล่างหน่อย
ใช่เออ ไม่มี
อ้าว ดิ้นหก
เอานอนต่อไปเลย
เออ
เดี๋ยวโดนแทงหลังเว้ย
เออเดี๋ยว
เอ้ยเอา
เออ
มันยังไงก็ดิ้นฮุกเว้ยแขวนล่างสุดแขวนล่างสุดแขวนล่างสุด
น่าจะ ยังไงก็ดิ้นอ่ะ
แล้วไม่ต้องเฝ้าแล้วไม่ต้องเฝ้าแล้วไม่ต้องเฝ้า
เดี๋ยวต้องกลับมาเอามันอืมเดี๋ยวต้องกลับเดี๋ยวต้องกลับมาเอามันใช่ใช่
ไปบนสุดอะเครื่องอะ
ซ้ายกูว่าซ้าย
เฟดไปบนได้เลยเว้ยเออไปไปแล้วแต่มึงอ่ะแล้วแต่มึงช็อตนี้ แล้วแต่แล้วแต่
อาจจะไปบนสุด เล่น
กลับไปเอาปล่อยมันรีปล่อยมัน
กลับไปเอากลับไปเอากลับไปเอา
regroup บนสุดไปเลยปล่อยมัน regroup
เออ
ใช่ต้องกลับไปเอาต้องกลับไปเอาเนี่ย
ไปเลย
ออกขวามา
ขวา
เดินช้อนมัน
เดินให้มันกลับไปล่าง ขวา เฟดได้ละ
สุดยอดเวลเพย์น้อง
สวย
อุ้มเลยเนี่ยไม่มีทางหลังหรอก
เอาเอามันไปเสาเอสเอามันไปเสาเอส ไม่ต้องล่างเออสวยนั่นแหละ
ถ้าแบบว่าโถ
ไม่คือช็อตแรกอะผมคือตรงเนี้ยมันระหว่างกลางเครื่องมันป่วนง่ายเว้ย แต่ช็อตแรกคือคือถ้าเกิดเราแขวนตรงเนี้ยมันไปบนง่าย
อ๋อ มันไปบนได้เออ
เออ เครื่องบนสุดเสร็จใช่ปะ
อ๋อมึงกะจะป่วนสามเครื่องเลย
ใช่พี่
ใช่มันปั่นไม่ได้อย่างเงี้ยมันต้องช่วยก่อนเมียมึงเฝ้าได้ คือ
เออ
อ่าเอ้ยเอ้ย
เออเห็นคนหนึ่ง
บนกลางบนกลาง
เจอ
เห็นคนหนึ่ง
น้องบิน
เจอเจอตัวแหลม
เห็นเห็นเห็นกูเห็น
ยังไงก็กรุ๊ปเว้ยถึงเจอคนเจ็บก็คุ้มไม่เจ็บก็คุ้มช็อตนี้ไปเลย ชัวร์
ดูเก้าเก้า สวย
เก้าเก้า
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่มีความจำเป็นเลย
ปล่อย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 กลับไปกลับไปกลับไป
โน่นโน่นโน่นไปใช่ละ
สวย
ไม่ต้องไล่ก็ได้นะ
อืม
เข้าสุดเลย
เจ็บหนึ่ง
เออเอาตายเลยกู
เอาเทรดอะเอาง่ายๆอะถ้าถ้าโดนช่วยฟรีก็ไม่ต้องคุยกับกูอะเอางี้ดีกว่า
เออ
เออเออเออ
โอ้โหรุนแรงจัด
เอเอสเหรอฟังเมื่อกี้
ไม่ก็ก็หกเฟสผมพอใจแล้วถ้าเกิดตายก็เจ็ดเฟสก็โอเคแล้วไง
เอ๊ะเดี๋ยวนี้
ส่วนที่เหลือก็รอดไม่เป็นไรแล้วเออเอาเทรดสวย แขวนนะแขวนเลยนะ แขวนเลยแล้วค่อยไล่แขวนเลยแล้วไล่สุดไล่สุดแม่งเลยเออ ไล่นอตอสุด
เช็คขวาก่อนเช็คขวาก่อนด้วย
ไล่เลยไล่เลยไล่เลยเชื่อกู
ไม่ใช่ขวาหรอ
เช็คก็ได้ แต่แต่ไล่เลยเว้ย เออ
หุยสวย
ไล่เลยเออ
สวย ไปเลย โอ้ยนี่เสียตรงไอ้คลิปต้นไนแค่นั้นเองนะเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไร ช่วยช่วยช่วยเมื่อกี้กูเห็นวิ่งอะ
กูเดาไอ้ไอ้เม็กน่าจะลุกเอง เอ้ยไม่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 อาจจะไอคลิปตัวไหนแต่มีแน่ลุกเองสองตัวนะ
สวย
Nice
สวย
Good good good
หาคน
top form จัดไง
เดินเดินช้อนซ้ายได้ปะ
เออ
เออกลายเป็น
แม่เจอละเจอ
บินโนบินละ
ไข่ลุกเองวะ
ตี
น่าจะคลิปตัวไหนนะกูเดา
ไอ้นี่
สวย
สวย
โดดเงียบ
กูไปเอาคลิปตัวไหนก่อนนะไอ้แค่นี่มัน
อ่า
ไอ้แค่นี่มันโดดเงียบอะกูว่าไม่น่ามี
อืมกูคิดว่าไอ้เฮียนี่เป็นตัวตัวฟอร์
อืม
เอ่อไอ้เฮียนี่ไม่รู้มีลูกเองตัดไม้ป่ะนะ
นี่ไงลูก
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูกดตีไปแล้วนะไอ้สัตว์
ลูกเอง
ข่วยเซนคู่ดีเกินแบบพี่เกต
อะไรตาย
สวยพี่เนีย
เซนมึงเอาดิเซนมึงเอาจัด
เซนเอาจัด
พี่โทเทพเซนโนหนึ่งวะน่ะ
เอาดี
เฮ้ย
กูว่าแล้วกดตีไปแล้วด้วยตอนแรกอ่ะ
ไปไอ้เฮียปันเสร็จห้าเครื่องชนะจริง
หลัก หลักๆเลยคือมันถือพยาบาล
ใช่ปันเซนห้าเครื่องชนะแล้ว
เออ
หลักๆเลยคือมันถือพยาบาล
ๆนี่มันก็จะไล่สุดแล้วเด็
เออให้มันไล่ดิชอบเลย
ให้มันไล่ดิไอ้เหี้ยกูลองไล่แล้วตอนนั้นทีมกูก็โดนกูก็โดนเหมือนกันไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
เฮ้ย ผลงานดี
แบบ แบบนี้ไหวชิวป่ะอย่างเงี้ยพี่โทขอไปชื่นใจหน่อย
เอางี้ถ้าถ้าเกมมีแพ้มึงไม่ต้องนับถือกูในฐานะไอ ไอ จี แอล เลยจริงๆอ่าจริงๆอ่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เอ้ยหาท่อเก่งชิบหายเลยกู
ไม่ ผมก็นับถือพี่ชายเลิฟผมมาตลอด
เดี๋ยวก็ไปฉี่ครับ
เออ กูจุดใช้จอนะ
ขออนุญาตขออนุญาตแลบกันหน่อยนะตานี้นะ
ไอเนียโชว์จัดเลยไง
สุดยอด